ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ลอบสังหาร หนึ่ง หนานกงมั่วพยักหน้า แล้วแต่เสด็จแม่จะจัดการเพคะ ประคององค์หญิงฉังผิงลงจากรถม้าทว่าห่างออกไปจากหน้าประตูจวนไม่ไกลพลันมีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นคิ้วสวยของหนานกงมั่วเลิกขึ้นเล็กน้อยส่งสัญญาณให้องค์หญิงฉังผิงหันไปมององค์หญิงฉังผิงเงยหน้าเห็นว่าจิ้งเจียงจวินอ๋องพาคนมายืนอยู่หน้าประตูจวนรอพวกเขาคิ้วสวยขององค์หญิงฉังผิงเลิกขึ้นพวกเขามาได้เยี่ยงไร หนานกงมั่วกดคิ้วต่ำเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางทีอาจมาเชิญเสด็จแม่กลับไปเพคะ องค์หญิงฉังผิงหันกลับไปมองนางเอ่ยถามเจ้าอยากกลับไปหรือ หนานกงมั่วตบลงบนหลังมือขององค์หญิงฉังผิงเอ่ยเสียงเบาเสด็จแม่หม่อมฉันมีความคิดเดียวกับจวินมั่วไม่เสียดายตำแหน่งจวินอ๋องใดๆแม้เพียงนิดเสด็จแม่ต้องการสิ่งใดพวกเราจะหามาให้จวินมั่วกตัญญูต่อเสด็จแม่แน่นอนอยู่แล้วเพคะ ดวงตาขององค์หญิงฉังผิงพราวระยับขึ้นมาเอ่ยเสียงเบาข้ารู้ข้ารู้ว่าจวินเอ๋อนั้นทะนงตนและรู้ว่าเขาเป็นเด็กดีที่ผ่านมาเป็นเพราะข้าไม่ยินยอมเท่านั้นเดิมทีคิดว่าต่อให้ไม่เอาตำแหน่งจิ้งเจียงจวินอ๋องจะไม่ยอมให้เขาถูกทำร้ายเมื่อเขาอยู่ในจีนหลิงแห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้ แม้องค์หญิงฉังผิงจะไม่ชอบออกจากเรือนแต่ความสัมพันธ์กับรัชทายาทเรียกว่าไม่เลวองค์รัชทายาทอ่อนโยนและอบอ้อมอารีเมื่อยังหนุ่มนั้นดูแลน้องสาวเช่นพวกนางเป็นอย่างดีเพียงแต่ตอนนี้เซียวเชียนเชียนขึ้นครองบัลลังก์พ่อลูกพี่น้องและอาหลานมันไม่เหมือนเดิมแล้ว หนานกงมั่วยิ้มบางเอ่ยเสด็จแม่จวินมั่วไม่ต้องการให้เสด็จแม่ทวงคืนตำแหน่งจวินอ๋องกลับมาให้เขาหรอกเพคะ องค์หญิงฉังผิงยิ้มร่ายกมือขึ้นมาแต่หน้าผากของนางเอ่ยช่างเถิด ตอนนี้คิดไปคิดมาก็ไม่มีประโยชน์ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยเว่ยหงเฟยก็เดินเข้ามาใกล้แล้วองค์หญิง ด้านหลังเว่ยหงเฟยคือเว่ยจวินปัวและเว่ยจวินอี้ ส่วนเว่ยจวินเจ๋อนั้นนับตั้งแต่หักขาเขาไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวของเขาในจินหลิงเท่าใดนัก คิดว่าตอนนี้ยังคงรักษาอยู่ในจวน ลูกถวายพระพรเสด็จแม่เว่ยจวินปัวและเว่ยจวินอี้เอ่ยขึ้นพร้อมเพรียงแม้องค์หญิงจะพาบุตรชายและลูกสะใภ้ย้ายออกมาอยู่ด้านนอกแต่อย่างไรก็ยังไม่อย่าขาดจากเว่ยหงเฟยยังอยู่ในตำแหน่งพระชายาจิ้งเจียงจิ้นอินอ๋องเป็นมารดาของบุตรทั้งหลายของจิ้งเจียงจวินอ๋อง องค์หญิงฉังผิงเลิกคิ้ว พวกเจ้านี่คืออันใด เว่ยจวินอี้หลบอยู่ด้านข้างไม่เอ่ยสิ่งใดในจวนจิ้งเจียงจวินอองเขาหนาว่าไม่เป็นที่สะดุดตาไม่มีใครสนใจเว่ยจวินปัวก้าวขึ้นมาด้านหน้าส่งรอยยิ้มสุภาพไปให้เอ่ยเสด็จแม่เสด็จพ่อตั้งใจมารับเสด็จแม่กลับจวนพะยะค่ะ องค์หญิงฉังผิงชะงักไม่นานจึงยิ้มเย็นออกมามองไปยังเว่ยหงเฟยเว่ยหงเฟยท่านคิดจะทำอันใดก่อนหน้านี้ใช่ว่าเว่ยเฟยจะไม่เคยมาเพียงแต่องครักษ์จวนเยี่ยนอ๋องขัดขวางเขาเอาไว้แม้แต่ประตูจวนเขายังเข้าไม่ได้อย่าว่าแต่เจอองค์หญิงเลยองค์หญิงฉังผิงยังไม่ค่อยออกจากจวนด้วยมาหลายครั้งก็ไม่มาแล้วเมื่อทุกครั้งที่มาได้เห็นเพียงประตูจวนที่ถูกปิด เว่ยหงเฟยเอ่ยองค์หญิงผ่านไปนานแล้วองค์หญิงหายโกรธบ้างหรือไม่ข้ามารับท่านกลับจวน องค์หญิงฉังผิงยิ้มเย็นเอ่ยเสียงเรียบข้าไม่อยากทำให้ท่านต้องเสียหน้า ท่านเองก็อย่าทำตัวให้น่าเบื่อนักเลย ท่านคิดว่าข้าพาดวินเออร์และอุสยาออกมาจากจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องแล้วยังจะกลับไปอีกหรือส่วนตำแหน่งผู้สืบทอดท่านหลายปีมานี้ลำบากท่านแล้วที่ต้องคอยปกป้องจวินเอ๋อท่านเอาคืนกลับไปเถิดจวินเอ๋อของข้าคงไม่มีความจำเป็นต้องใช้มัน ระหว่างที่เอ่ยองค์หญิงฉังผิงก็กวาดตามองเว่ยจวินปัวรอยยิ้มบนใบหน้าของเว่ยจวินปัวชะงักค้างใบหน้าแดงขึ้นมา ความหมายขององค์หญิงฉังผิงนั้นเข้าใจชัดเจนเว่ยจวินมั่วไม่เคยพึ่งพาความสัมพันธ์จากจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องยามนี้ก็เป็นขุนนางขั้นสองแล้วกลับกันเขาที่เป็นบุตรชายที่เว่ยหงเฟยทนุถนอมกลับยังแฝงตัวอยู่ในราชสำนักไปวันๆอยู่เลย อูสยาเรากลับเข้าไปกันเถิดไม่สนใจคนอื่นๆที่ยืนอยู่กับจิ้งเจียงจวินอ๋ององค์หญิงฉังผิงจูงมือหนานกงมั่วเดินมุ่งหน้าเข้าจวน ฉังผิงเห็นองค์หญิงฉังผิงเดินจากไปโดนไร้ซึ่งความอาลัยอานเว่ยหงเฟยจึงร้องเรียกขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ องค์หญิงฉังผิงหันกลับมามองเขาด้วยสายตาเฉยชาเว่ยหงเฟยถอนหายใจออกมาฉังผิงกลับไปกับข้าเถิด รอยยิ้มขององค์หญิงฉังผิงเย็นยะเยือกกลับไปหรือยายต้องกลับไปด้วยเล่าช่วงหลายวันมานี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงการเกลี้ยกล่อมจากหนานกงมั่วเมื่อมองเห็นเว่ยหงเฟยจึงทำให้องค์หญิงฉังผิงเข้าใจความเป็นจริงอย่างชัดแจ้งจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องในสายตาของคนทั่วไปอาจเป็นตระกูลยิ่งใหญ่ แต่เมื่ออยู่ในสายตาของเชื้อพระวงศ์กลับเป็นตระกูลที่ไม่มีค่าพอให้เอ่ยถึงต่อให้ความสัมพันธ์กับฮ่องเต้พระองค์ใหม่ไม่ดีนัก นางก็ยังเป็นองค์หญิงฉังผิง นางยังมีพี่ชายทั้งสองที่มีทหารอยู่ในมือคอยหนุนหลังบุตรชายและลูกสะใภ้ล้วนฉลาดเฉลียวและเก่งกาจไม่จำเป็นให้นางต้องเป็นห่วงใยนางจะต้องเฝ้ากอดตำแหน่งจิ้งเจยงจวินอ๋องเอาไว้ด้วยเล่าเมื่อก่อนนั่นเพราะนางไม่ยินยอมเพียงเท่านั้นไม่ใช่เพราะว่าตำแหน่งจิ้งเจียงจวินอ๋องนั้นยิ่งใหญ่อันใดอย่างอื่นไม่ต้องเอ่ยถึงยามอนี้เว่ยหงเฟยอายุเพียงสิบสิบต้นต่อให้เขายกตำแหน่งจวินอ๋องให้เว่ยจวินมั่วนั่นก็ไม่รู้คือเมื่อไรผู้สืบทอดจั่นอ๋องแห่งจิ้งเจี้ยงกับบุตรชายขององค์หญิงฉังผิงสถานะไหนสูงส่งกว่ากันไม่บอกก็คงรู้ มองรอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าขององค์หญิงฉังผิงไม่รู้ทำไมเว่ยหงเฟยจึงรู้สึกไม่สงบอยู่ในใจเขาไม่ได้ไม่มีความรู้สึกต่อองค์หญิงพวกเขาเคยรักกันมากถึงขั้นเป็นกิ่งทองใบหยกเพียงแต่การกำเนิดของเว่ยจวินมั่วส่งผลกระทบกับเขาอย่างใหญ่หลวงการเป็นบุรุษมักถูกคนมองว่าอาศัยบารมีของภรรยาจนทำให้เขาได้เป็นใหญ่เป็นโตเท่านั้นก็ไม่พอใจแล้ว สถานะของเว่ยจวินมั่วยิ่งทำให้ความสัมพันธ์สามีภรรยาของพวกเขาเยือกเย็นขึ้นไปอีกเขาเคยแม้กระทั่งเสนอให้องค์หญิงฉังผิงทิ้งเว่ยจวินมั่วไปเพียงและทิ้งเว่ยจวินมั่วว่าเขาจะทำเหมือนไม่มีอันใดเกิดขึ้นทว่ากลับถูกองค์หญิงฉังผิงต่อว่าและไล่เขาออกมาการมีอยู่ของเว่ยจวินมั่วนั้นเป็นดุจหนามแหลมที่คอยทิ่มแทงความสัมพันธ์สามีภรรยาของพวกเขา มองสีหน้าที่สลับสับเปลี่ยนไปมาบนใบหน้าของเว่ยหงเฟยองค์หญิงฉังผิงยิ้มเย็นอยู่ในใจไม่ต้องเดานางก็พอรู้ว่าเว่ยหงเฟยกำลังคิดสิ่งใดอยู่ในใจเว่ยหงเฟยก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรเอาแต่คิดว่าคนอื่นนั้นผิดต่อเขาเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขอเพียงเขาไตร่ตรองงอให้ละเอียดและหากสอบถามกับนางสักนิดบางทีนางอาจจะยอมบอกความจริงทั้งหมดแก่เขาแต่ว่าตอนนี้องค์หญิงฉังผิงกลับรู้สึกโชคดีที่ไม่เคยบอกความจริงกับเว่ยหงเฟยมิเช่นนั้นชีวิตน้อยๆของจวินเอ๋อคงรักษาเอาไว้ไม่ได้ นึกถึงหญิงชราในจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ้องจำความทุกข์ยากเมื่อครั้งแต่งเข้าจวนไปทั้งเปิดเผยและแบบลับๆจากนั้นหันกลับไปมองใบหน้าลึกซึ้งของเว่ยหงเฟยที่มองมาในใจองค์หญิงฉางผิงจึงมีเพียงความเฉยชาและไร้ความหมาย ฉางผิง เรื่องครั้งที่แล้วเป็นเจ๋อเอ๋อที่ไม่รู้ความเจ้าย้ายออกมานานแล้วยังไม่หายโกรธอีกหรือยามนี้จีนหลิงกำลังวุ่นวายเจ้ารีบกลับจวนเถิดข้าจะได้ไม่ต้องคอยเป็นห่วงเว่ยหงเฟยเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้มทว่าสายตาที่มองไปยังหนานกงมั่วนั้นยังคงมีความเย็นชาและรังเกียจ แน่นอนเขาไม่ได้รังเกียจหนานกงมั่วแต่รังเกียจในฐานะภรรยาของเว่ยจวินมั่วหนานกงมั่วยักไหล่ไม่เอ่ยสิ่งใดบิดาของสามีผู้นี้แม้แต่ความจริงใจในการเกลี้ยกล่อมก็ยังไม่มี เขาคิดว่าองค์หญิงฉังผิงเป็นหญิงสาวแรกแย้มไม่รู้ความหรืออย่างไร ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบหก ลอบสังหาร สอง เป็นเช่นนั้นองค์หญิงไม่สนใจต่อวาจาหวานหูของเว่ยหงเฟยแม้เพียงนิดยิ้มเย็นเอ่ยเว่ยหงเฟยที่ข้ายังไม่เอ่ยเรื่องอย่าขาดจากท่านเป็นเพราะเห็นแก่หน้าของราชวงศ์ แต่หากท่านทนไม่ไหวอยากรับพระชายาใหม่รอพิธีศพเสด็จพ่อผ่านไปแล้วค่อยลงนามในการหย่าเถิด เว่ยหงเฟยตกตะลึงเอ่ยเจ้ากำลังเอ่ยสิ่งใดอยู่ข้าเคยบอกหรือว่าจะรับชายาใหม่ช้างผิงอย่างแง่งอนกันอีกเลย ท่านแม่เองก็เอ่ยถึงเจ้าบ่อยๆกลับไปกับข้าเถิด เอ่ยถึงข้าอย่างนั้นหรือองค์หญิงฉังผิงแสดงออกถึงความน่ารำคาญ มารดาของท่านเอ่ยถึงข้าคงด่าข้าสินะ เห็นชัดว่าองค์หญิงฉังผิงรู้จักจวินอ๋องไท่เฟยผู้นี้เป็นอย่างดีแม่เฒ่าผู้นั้นไม่รู้เคยโดนสิ่งใดสะเตือนใจมาหรือไม่ตั้งแต่อายุยังน้อยก็เอาแต่หยาบคายและเย็นชาต่อผู้อื่นเสมอเมื่อได้เป็นจวินอ๋องไท่เฟยแล้วยิ่งหนักขึ้นไปอีกเดิมยังนับว่าเกรงใจต่อองค์หญิงฉัดหญิงบ้างแต่เมื่อองค์หญิงแต่งเข้าจวนไปได้ไม่นานก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาไม่เอาแต่พร่ำบอกว่าสามีของตนนั้นตายเพราะฝ่าบาทก็เอาแต่ส่งคนมาให้เว่ยหงเฟย จากนั้นทำตัวเป็นผู้อาวุโสพร่ำสั่งสอนนางถึงการเป็นชายาที่ดีพูดราวกับเมื่อครั้งยังสาวสามีมองสตรีอื่นเล็กน้อยก็ยังไล่ตะเพิดผู้นั้นไม่ใช่ตัวนางอย่างไรอย่างนั้น และที่น่าเกลียดก็คือแม่เฒ่าผู้นี้มักเอ่ยถึงองค์หญิงฉังผิงในทางที่ไม่ดีเมื่ออยู่ต่อหน้าเว่ยหงเฟยพูดครั้งสองครั้งเว่ยหงเฟยอาจไม่เชื่อแต่พูดเป็นแปดครั้งสิบครั้งเว่ยหงเฟยที่เป็นบุตรชายกตัญญูจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอ่ยวาจากับแค้นใจต่อภรรยา ได้ยินองค์หญิงฉังผิงเอ่ยเช่นนั้นเว่ยหงเฟยจึงแสดงสีหน้ากระอักกระอ่วนขึ้นมา เว่ยจวินปัวที่ยืนอยู่ข้างเว่ยหงเฟยก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เสด็จแม่คิดมากไปแล้ว ท่านย่าคิดถึงเสด็จแม่จริงๆองค์หญิงฉังผิงเองไม่ได้โกรธอันใดคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มมองไปยังเว่ยจวินปัวเอ่ยถามช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอีเหนียงหนึ่งกับท่านย่าคงไม่เลวสินะ เมื่อก่อนพวกเขานั้นราวกับแม่ลูกกันจริงๆเสียอีก ยามนี้ได้เป็นแม่สามีกับลูกสะใภ้อย่างเต็มที่แล้วคงจะดีมากขึ้นเป็นแน่ เจ้าไม่เกลี้ยกล่อมบิดาของเจ้าให้รีบแต่งตั้งอีเหนียงแต่กลับมาเกลี้ยกล่อมให้ข้ากลับไปอย่างนั้นหรือ รอยยิ้มบนใบหน้าของเว่ยจวินปัวแข็งค้างขึ้นมาความสัมพันธ์ระหว่างแม่เฒ่าและท่านแม่นั้นไม่ดีเท่าใดนัก องค์หญิงฉังผิงส่งเสียงหยันไม่สนใจตนดูออกตั้งนานแล้วแม่เฒ่าผู้นั้นมิได้มีปัญหากับตนเองเพียงผู้เดียวไม่ว่าใครได้เป็นลูกสะใภ้ของนางล้วนแล้วแต่โดนวิจารณ์ทั้งสิ้น เมื่อก่อนมีตนคอยบังหน้าให้ตลอดเฝิงซื่อและแม่เฒ่านั้นยังเป็นญาติกันแน่นอนว่าความสัมพันธ์จึงไม่เลวทว่าเพียงตนออกมาแม่เฝิงซื่อจะไม่มีตำแหน่งพระชายาแต่นางก็เป็นชายา แน่นอนว่าต้องขัดแย้งกันมากเป็นธรรมดา เว่ยจวินปัวยังนับว่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแสดงออกชั่วครู่พลันกลับมามีท่าทางเช่นเดิมเอ่ยอย่างนอบน้อม เสด็จแม่เป็นมารดาของจวินปัวจวินปัวมิกล้าเสียมารยาทแม้ต้องการให้มารดาของตนขึ้นเป็นชายาเอกเขาก็จะได้กลายเป็นเชื้อสายหลักที่ถูกต้องแต่เขารู้ว่าหากมีทางเลือกอื่นบิดาของเขาไม่มีทางอยากขาดจากองค์หญิง อีกทั้งการเป็นเชื้อสายรองอาจจะไม่น่าฟังสักหน่อยแต่การมีองค์หญิงฉางผิงเป็นเชื้อสายหลักอย่างน้อยก็ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเยี่ยนอ๋องและชีอ๋องบ้างข้อเสนอแรกคือหากพวกเขาสามารถพาองค์หญิงกลับจวนได้เวลานี้ฮ่องเต้พระองค์ใหม่ยังไม่ขึ้นครองราชย์ดูเหมือนจะมั่นคงแต่สุดท้ายแล้วอำนาจของราชสำนักจะไปตกอยู่ที่ใครยังไม่แน่นอนสิ่งเดียวที่พวกเขามั่นใจก็คือต่อให้ใครเป็นผู้กุมอำนาจเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ปกครองเมืองที่มีกำลังทหารอยู่ในมือต่างก็ต้องเกรงอกเกรงใจ องค์หญิงฉังผิงมองสำรวจเว่ยจวินปัวเล็กน้อยหันกลับไปหาหนานกงมั่วเด็กคนนี้รู้จักพูดจักว่าจวินเอ๋ออีก หนานกงมั่วยิ้มบางคุณชายไม่รู้จักหักรู้จักงอไม่ใช่สิ่งที่จวินมั่วจะเทียบได้เพคะ องค์หญิงฉังผิงจับมือหนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบข้ากลับไม่อยากให้เขารู้จักหักรู้จักงอหากเขายอมลงให้คนอื่นบ่อยๆข้าเห็นแล้วคงไม่พอใจ สีหน้าของเว่ยจวินปัวเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาไม่ได้โง่ใหญ่จะฟังไม่ออกว่าองค์หญิงฉังผิงและหนานกงมั่วกำลังเอ่ยเสียดสีเขาหนานกงมั่วยิ้มบางเสด็จแม่เหนื่อยแล้วรีบเข้าไปพักผ่อนเถิดพวกเรายังต้องย้ายบ้านอีกนะเพคะ ได้ยินดังนั้นเว่ยหงเฟยจึงรู้สึกยินดีขึ้นมาเว่ยหงเฟยเอ่ยด้วยรอยยิ้มดีเลยคนที่จวนได้ทำความสะอาดเรือนของเจ้าเรียบร้อยแล้ว รอเพียงเจ้าย้ายกลับไป หนานกงมั่วยิ้มเย็นทำราวกับไม่ได้ยินคำว่าเจ้าของเว่ยหงเฟยในเวลาแบบนี้ยังคิดว่านางและเว่ยจวินมั่วเป็นคนอื่นแม้ว่าพวกเขาไม่รู้สึกเสียดายที่จะไม่กลับไปที่จวนจิ้งเจียงจวินอ๋องแต่ท่าทีเช่นนี้ของเว่ยหงเฟยนั้นอยากรับองค์หญิงฉังผิงกลับจวนจริงๆน่าหรือ ท่านอ๋องเข้าใจผิดแล้วผู้สืบทอดเยี่ยนอ๋องและคุณชายกำลังจะกลับเมืองหลวงข้ากับเสด็จแม่จึงคิดจะย้ายออกไปอยู่ที่จวนองค์หญิงข้างๆนี้ต่างหากอดีตฮ่องเต้ได้จัดเตรียมที่อยู่อาศัยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ช่วงนี้เสด็จแม่อยู่บ้านคนเดียวจึงไม่คิดจะย้ายยามนี้ข้ากลับมาแล้วจึงจะช่วยเสด็จแม่จัดการดูแลจวนองค์หญิงให้เรียบร้อยได้ ส่วนจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องใครเสียดายท่านอ๋องก็เก็บไว้ให้เขาเถิด วาจาของหนานกงมั่วยังไม่ทันได้เอ่ยจบใบหน้าเว่ยหงเฟยพลันเขียวปัดจ้องหนานกงมั่วเขม็งผู้ใหญ่คุยกัน เด็กอย่างเจ้ามายุ่งอันได้ช่างไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนเสียจริงหนานกงมั่วเม้มริมฝีปากยิ้มบางปัญหาเรื่องการอบรมสั่งสอนของข้าท่านอ๋องไปถามกับชูขัวกงก็ได้เสด็จแม่เราเข้าไปข้างในกันเถิดเจ้ากะเสียเวลาอยู่หน้าประตูนานไปคงไม่เหมาะ องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าใจดีกวาดตามองเว่ยหงเฟยอย่างไม่พอใจเว่ยหงเฟยสะใภ้ของข้าเป็นเยี่ยงไรไม่จำเป็นให้ท่านต้องมามากความพาบุตรชายของท่านกลับไปเถิด เอ่ยจบไม่สนใจพ่อลูกเว่ยองค์หญิงฉังผิงจับแขนของหนานกงมั่วที่ยื่นมาให้เดินเข้าไปในจวนเยี่ยนอ๋อง ฉังผิงเว่ยหงเฟยร้อนใจรีบยื่นมือไปหวังจะคว้าจับองค์หญิงฉังผิงเอาไว้เขามีลางสังหรณ์ว่าหากครั้งนี้เขาปล่อยองค์หญิงฉังผิงไปบางทีอาจจะกลับไปไม่ได้แล้วมีหรือหนานกงมั่วจะยอมให้เขาได้สมใจหวังดีดปลายนิ้วเบาๆชายผ้าก็ตกมาอยู่ในมือพันเข้าไปที่ข้อมือของเว่ยหงเฟยผ้าไหมที่มีความยาวไม่มากนักทว่าทำให้มือของเว่ยหงเฟยไม่อาจยื่นเข้ามาได้อีก ทำได้เพียงมององค์หญิงฉังผิงเดินเข้าประตูไป หลบไป เว่ยหงเฟยจ้องหนานกงมั่วเขม็งคิ้วสวยของหนานกงมั่วเลิกขึ้นยิ้มร่าเริงท่านอ๋องทำให้องค์หญิงต้องตกใจมีโทษนะเพคะท่านคงรับไม่ไหวข้าทำเพื่อท่านนะ ข้าเป็นสามีของนางเว่ยหงเฟยกัดฟันเอ่ย หนานกงมั่วไม่ใส่ใจท่านอ๋องไปถามดูหรือไม่ ตอนนั้นพระราชบุตรเขยในเสด็จน้าห้าใช้ชีวิตเยี่ยงไรเว่ยหงเฟยอวดดีเพียงนี้เป็นเพราะความอดทนขององค์หญิงทำให้เขาเสียนิสัยพระราชบุตรเขยคนใดจะอวดดีเท่าเว่ยหงเฟยชายารองนั้นแทบจะขึ้นไปเหยียบบนหัวองค์หญิงอยู่แล้วราชบุตรเขยคนอื่นต่อให้องค์หญิงไม่อาจให้กำเนิดได้อย่างมากก็รับสาวใช้อุ่นเตียง เมื่อคลอดออกมาแล้วก็ต้องเลี้ยงอยู่กับองค์หญิง ปกติแล้วไม่มีการเรียกเข้าเฝ้าจากองค์หญิงราชบุตรเขยไม่มีสิทธิ์เข้ามาเหยียบเรือนที่พักขององค์หญิงแม้เพียงก้าวเดียวตระกูลเว่ยอวดดีเพียงนี้คิดว่าเชื้อพระวงศ์จะไม่กล้าทำอันใดพวกเขาอย่างนั้นหรือ ใบหน้าของเว่ยหงเฟยเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวม่วงเขาไม่อาจเอ่ยต่อหน้าเด็กเมื่อมานี้ได้ว่าเป็นเพราะองค์หญิงฉังผิงผิดต่อเขาเขายังไม่อยากเสียหน้า หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบเสด็จแม่ใจดีกับท่านอ๋องมามากพอแล้วขอท่านอ๋องได้โปรดให้เกียรติด้วย หนึ่ง อีเนียงอนุพันยา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ